สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ มาพบเจอกันกับXCMG ขนาด 6 ตันนะครับ รอบนี้ห่างหายไปประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าผม ต้องไปไล่งานของรถไถนะครับ วันนี้ผมพามา ลอกนานะครับ ลอกนาทอยดินนะครับ ระยะทางที่เทนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ500 เมตร นะครับ ถึงหรือเปล่าไม่ถึงนะครับ ไปกลับ ประมาณ500 เมตรนะครับ ถ้าเป็นขูดนี้ป่านี้ ไปเต็มแล้วนะครับนี่ งานสุดท้ายรอบที่แล้วเนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกอะไร งานขุดหินนะครับ <laughs> อันนั้นก็เต็มยากกว่าจะเต็มได้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานลอกนะครับ ลอกนานะครับ จริงๆตรงที่ขุดเอาเยอะๆขุดเอาเต็มอุ้มนะมีนะครับ แต่ว่ามัน อยู่อีกที่หนึ่งเพราะบ่อดินผมมีอยู่2ที่นะครับสำหรับบ่อดินของผมนะครับ ขับคนเดียวเช่นเคยนะครับ รถดำ แมคโครนะครับ เหมือนเดิม ลูกหลานไปโรงเรียนนะครับ ถามว่ารีบไหมถ้าทำอย่างนี้ ก็ถือว่าทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ เรียกอะไรก็คือแบบ ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับ กับชีวิต เหนื่อยก็พักนะครับ ต้องรอดูก่อนนะครับว่ามันจะ เป็นยังไงทางที่จะเอาไปเทนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะแต่งทางเสร็จนะครับ แต่งทางที่จะให้รถดำถอยเข้ามานะครับ เวลาเอาดินนะครับ ลอกนานะครับ ลอกยังไงนะครับ ให้ดิน ได้สวยๆง่ายๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเทดินก่อนนะครับ